ตึกร้าง เรื่องราวที่จะเล่านี้เกิดขึ้นมาเมื่อประมาณเกือบยี่สิบปีที่แล้วครับ มันเป็นประสบการณ์สยองของคุณบอล ที่ได้เจอเจอมากับตัวเอง คุณบอลบอกว่าการที่เขาได้เรียนจบสูงและได้ทำงานที่ดีนั้น แต่มันก็เป็นเหตุที่ทำให้ต้องไกลบ้านของตัวเอง บางทีมันก็ลำบากเหมือนกันโดยเฉพาะเรื่องที่ซุกหัวนอน คุณบอลนั้นทำงานเป็นข้าราชการประจำ อยู่ที่จังหวัดแห่งหนึ่งที่ภาคใต้ แต่พอไปดูบ้านพักข้าราชการที่ได้อยู่ฟรีนั้น ใครมันจะกล้าอยู่ได้แล้วครับ ทั้งรกทั้งผุพังยังกับบ้านผีสิงก็ไม่ปาน แถมยังไม่มีใครกล้ามาพักเลยสักหลังเดียว ใครได้มาเห็นสภาพบ้านแบบนี้ถ้ากล้าพักลงก็ยอมใจเต็มที น่ากลัวจากทั้งคนและก็สัตว์หรือพวกที่มองไม่เห็นตัวตนต่างๆแล้วใครล่ะครับจะกล้าเอาชีวิตตัวเองเข้ามาเสี่ยง คุณบอลก็เลยออกหาเดินดูห้องพักต่างๆ แต่มันก็หายากเหลือเกินที่จังหวัดนั้น เพราะมันยังไม่ได้เจริญเท่าไหร่นัก วันแรกวันที่สองก็ยังไม่ได้บ้านพักอยู่ดี จนต้องไปขออาศัยนอนกับพี่ร่วมงาน ที่เขาสงสารให้คุณบอลไปพักด้วยก่อนในระหว่างที่หาห้องพักนั่นเอง จนวันที่สาม คุณก้อยเพื่อนร่วมงานอีกคน บอกว่ามีหอพักแห่งหนึ่ง เย็นนี้เลิกงานลองไปดูสิค่าเช่าไม่แพงหรอก อาจจะดูเก่าสักหน่อย ส่วนมากก็จะเป็นพวกนักศึกษามาพักเพราะอยู่ใกล้กับมหาลัย ได้ยินแบบนั้นคุณบอลก็โอเคเลยล่ะครับ เลิกงานปุ๊บก็ออกเดินทางไปตามที่คุณก้อยได้บอก ใช้เวลาเดินทางไม่นานนักก็ไปถึง คุณบอลหยุดมองดูสภาพหอพัก ซึ่งมองจากภายนอกนั้นมันก็เก่าจริงๆตามที่คุณก้อยได้บอกนั่นแหละ ถึงแม้ว่ามันจะมีการตกแต่งทาสีใหม่ก็ตาม แต่มันก็ไม่อาจที่จะปกปิดความกระดำกระด่างของความเก่าแก่ไม่ได้ แถมบรรยากาศก็ยังเงียบเชียบวังเวงน่าขนลุก มันก็เลยทำให้คุณบอลได้แต่คิดในใจ มีคนอยู่หรือเปล่าเราวันเนี่ย ขนาดตอนสี่ห้าโมงเย็นเลิกงานเลิกเรียนยังไม่เห็นมีคนเลย ถ้าเป็นกลางคืนมันจะไม่ยิ่งกว่าป่าช้าเลยหรือว่า พอได้คิดจบก็มีคุณป้าคนหนึ่งเดินมาจากไหนก็ไม่รู้เข้ามาถาม มีอะไรหรือพ่อหนุ่ม มาหาห้องเช่าหรือว่ามาหาเพื่อน ตอนนี้เขายังไม่กลับมาหรอก ตอนดึกๆนู่นวัยรุ่นถึงจะได้พากันกลับห้อง คุณบอลก็ได้แต่บอกคุณยายคนนั้นไปว่า พอดีว่าพี่ที่ทำงานแกแนะนำมานะครับว่าที่นี่มีห้องเช่าว่าง และมันมีห้องว่างไหมล่ะครับผมจะขอเช่าสักห้องหนึ่ง คุณป้าคนนั้นก็เลยบอกว่ามีสิจะดูหรือเปล่าล่ะห้องแอร์นะว่างทั้งชั้นสองและก็ชั้นสาม เดี๋ยวป้าจะพาขึ้นไปดูคิดค่าเช่าไม่แพงหรอกเพราะว่าตึกมันไม่ได้ใหม่เหมือนคนอื่นเขา แต่ก็พอจะมีคนเช่าอยู่เหมือนกันเพราะไม่ต้องลำบากเรื่องค่าเช่าเท่าใดนัก คุณบอลก็เลยได้เดินตามป้าคนนั้นขึ้นไปดูที่ชั้นสอง ป้าเจ้าของก็เปิดห้องแรกที่ติดบันไดให้ดู เพราะแกบอกว่าห้องมันเหมือนเหมือนกันหมด ซึ่งแต่ละชั้นจะมีอยู่สิบห้องหันหน้าเข้าหากัน ชั้นสองก็มีคนเช่าอยู่หลายห้องเหมือนกันครับ คุณบอลก้าวขาเดินเข้าไปดูห้องทุกอย่างมันก็มีครบ ไม่ว่าจะเป็นตู้เตียงโต๊ะแอร์แถมยังมีระเบียงหลังห้องไว้ชมวิวอีกต่างหาก เขาก็คิดว่ามันเข้าท่าดี ก็เลยได้ถามค่าเช่าไปว่าเดือนละเท่าไหร่ ป้าเจ้าของก็บอกมาว่าเดือนละพันแปด จ่ายล่วงหน้าเดือนหนึ่งก็เข้าอยู่ได้เลย น้ำไฟก็ดูตามมิเตอร์ เมื่อได้รู้ราคาค่าเช่าแล้วก็รู้สึกโอเคในราคาที่สมเหตุสมผล อาจจะถูกด้วยซ้ำยังไงก็ไม่มีที่ไปอยู่แล้ว อยู่ๆไปก่อนแล้วกันคุณบอลได้คิดแบบนั้น ถ้าไปเห็นที่อื่นที่ดีกว่าค่อยย้ายอีกทีก็ได้ คุณบอลก็เลยตกลงเช่ากับป้าเจ้าของหอ ทำสัญญาวางเงิน ตอนที่ย้ายมานั้นคุณบอลไม่ได้มีอะไรติดตัวมากหรอกครับ เขามีแค่กระเป๋าเสื้อผ้าหนึ่งใบเท่านั้น พี่ที่เคยได้ไปนอนอยู่ด้วยก็บอกว่า ถ้าอยู่ที่นั่นไม่ได้ก็กลับมาอยู่กับพี่นะยินดีต้อนรับเสมอ มีอะไรก็โทรมาแล้วกัน เพราะว่าตัวของพี่นั้นอยู่ตัวคนเดียวไม่มีลูกไม่มีเมีย พี่เองก็เคยแต่งงานเหมือนกันแต่ก็ไปไม่รอดเลยขออยู่ตัวคนเดียวดีกว่า ด้วยความที่คุณบอลนั้นเป็นคนที่ขี้เกรงใจ ก็เลยได้แต่ขอบคุณพี่แกไป พอเดินเข้าไปในห้องพัก กำลังจะเอาเสื้อผ้าเก็บใส่ตู้ อยู่ๆมันก็มีเสียงเคาะประตูดังขึ้นมา เขาได้แต่คิดในใจว่าใครวะ กูยังไม่ได้รู้จักใครเลยนี่วะ หรือว่าจะเป็นป้าเจ้าของหอมาเคาะมั้ง คุณบอลก็เลยได้เดินไปเปิดประตูออก ปรากฏว่ามันมีผู้ชายคนหนึ่งที่เขาไม่รู้จักเลย ก็เลยได้พูดทักทายไปว่ามีอะไรหรือเปล่าครับ ผู้ชายคนนั้นก็บอกว่าไม่มีอะไรหรอก แค่แวะมาทักทายเพื่อนใหม่นะ เขาอยู่ห้องสุดท้ายนะยินดีที่ได้รู้จัก ผู้ชายคนนั้นพูดแค่นั้นครับแล้วก็เดินจากไป ปล่อยให้คุณบอลยืนงงอยู่คนเดียว มันอะไรกันล่ะเนี่ย จำเป็นต้องมาเคาะห้องคนอื่นแนะนำตัวด้วยเหรอแปลกพิลึกคนจริงๆพอปิดประตูเรียบร้อย คุณบอลก็เดินกลับมาเก็บเสื้อผ้าเข้าตู้ตามเดิม แต่สักพักมันกลับมีเสียงคนมาเคาะประตูห้องอีกแล้ว คุณบอลก็ได้แต่คิดว่าใครอีกล่ะวะกูจะบ้าตายมาเคาะห้องคนอื่นอีกทำไม แต่เขาก็จำเป็นต้องเดินออกไปส่องดูที่ตาแมวมองดูว่าเป็นใครมาเคาะประตูเรียก แต่พอได้ก้มส่องลงไปดูนั้น มันก็ทำเอาคุณบอลนึกกับสะดุ้งโหยงเลยแหละครับ เพราะว่าคนที่อยู่นอกห้องก็กำลังส่องตาแมวมองเข้ามาข้างในเหมือนกัน สายตามันก็เลยได้ชนกัน ด้วยความที่เริ่มจะโมโหก็เลยเปิดประตูออกไปดู คราวนี้คุณบอลกลับเห็นเป็นนักศึกษาสามคนยืนอยู่ ซึ่งแต่ละคนนั้นก็จ้องมองหน้าของเขาเป็นตาเดียว คุณบอลก็เลยได้ถามออกไปว่ามีอะไรหรือเปล่าครับ นักศึกษาสามคนนั้นก็เลยบอกว่าไม่มีอะไรมากหรอกพี่ ผมแค่แวะมาทักทายหน่อย ห้องพวกผมอยู่ฝั่งขวามือมีอะไรก็เรียกได้เลยนะ คุณบอลก็ได้แต่ครับครับขอบคุณไป แปลกใจเหลือเกินว่าคนในจังหวัดนี้เขามีนิสัยแบบนี้กันเหรอ เกิดมาเพิ่งจะเคยได้เจอ อะไรกันนักกันหนาก็ไม่รู้ จนเขาเริ่มที่จะรำคาญ มันจะมีใครมาเคาะประตูเรียกอีกหรือเปล่าเนี่ย คุณบอลคิดยังไม่ทันจะขาดคำเลยแล้วครับ มันกลับได้มีเสียงคนมาเคาะประตูห้องอีกแล้ว คราวนี้เขาไม่สนใจมันแล้วแล้วครับ เหนื่อยจากการทำงานแล้วยังจะมาประสาทเสียกับคนร่วมหอแบบนี้อีก เขาก็เลยได้เดินไปอาบน้ำจะได้กินข้าวแล้วเข้านอนสักที จนเสียงเคาะประตูนั้นได้เงียบหายไปตอนไหนก็ไม่รู้ พออาบน้ำเสร็จเรียบร้อยก็มาแต่งตัวกินข้าวกล่องที่เขาได้ซื้อขึ้นมาด้วยตอนที่เลิกงาน พอทำธุระเสร็จทุกอย่างเรียบร้อยก็เปิดแอร์เย็นฉ่ำโดดขึ้นเตียงนุ่มๆคุณบอลก็นอนเล่นโทรศัพท์ไปแป๊บหนึ่ง ก่อนที่จะเผลอหลับไปตอนไหนก็ไม่รู้ แต่ก็ต้องสะดุ้งตื่นแต่ก็ต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึก เพราะเราได้ยินเสียงคนคุยกันเสียงดังจนรู้สึกรำคาญ ได้แต่คิดว่าทำไมถึงไม่มีมารยาทเกรงใจคนอื่นบ้างเลย แล้วเสียงคนคุยกันนั่นมันก็แปลกๆเหมือนกับว่าพวกเขานั้นไม่ใช่คนธรรมดาอย่างนั้นแหละ คุณบอลก็ว่าจะลุกขึ้นไปดูสักหน่อยว่าเป็นใครกัน ช่างไม่มีความเกรงอกเกรงใจคนอื่นเลย เพียงแต่ว่าร่างกายของเขานั้นมันกลับหนักเสียเหลือเกินจนลุกไม่ขึ้น ดวงตาก็ไม่สามารถที่จะลืมขึ้นมาได้เลย เขาได้แต่คิดในใจว่าตัวเองเป็นอะไรวะ เสียงคนพูดกันนั้นมันกลับดังขึ้นมายิ่งกว่าเดิม เหมือนกับว่าพวกเขาเข้ามาพูดอยู่ข้างเตียงของเขาด้วยซ้ำคุณบอลรู้สึกว่าตอนนี้มันแปลกๆเพราะก่อนที่จะนอนหลับไปนั้นเขาได้เปิดแอร์เย็นฉ่ำ แต่ทำไมตอนนี้กลับรู้สึกร้อนๆเหงื่อไหลซึมออกมาท่วมกาย ทำยังไงก็ไม่สามารถที่จะขยับตัวได้เลย คุณบอลก็เลยได้ตัดสินใจนึกถึงพ่อแม่ว่าช่วยผมด้วยครับ แล้วทันใดนั้นเอง เขาก็สามารถที่จะลืมตาขึ้นมาได้ แล้วภาพที่ได้เห็นอยู่ตรงหน้ามันก็ทำเอาคุณบอลแทบจะช็อกเลยล่ะครับคุณผู้ฟัง เพราะว่าเขาเห็นมีคนมากมายมายืนล้อมเตียงของเขาอยู่ในห้อง ซึ่งสภาพของแต่ละคนนี่ก็ดูแทบจะไม่ได้เลย เลือดเต็มตัวเต็มหน้าแขนขาดก็มี ขาขาดก็มี แถมบางคนก็ไม่มีหัวด้วยซ้ำ มันทำให้คุณบอลสงสัยว่าตอนนี้ตัวเองกำลังนอนฝันอยู่หรือเปล่า เจอขนาดนี้มันไม่น่าจะใช่ความจริง ก็เลยได้หยิกแก้มของตัวเอง แต่มันกลับรู้สึกเจ็บ แบบนี้ก็แสดงว่าไม่ได้ฝันนะสิ จึงได้แต่คิดว่าใครกันเข้ามาในห้องได้ยังไง คุณบอลก็อยากจะตะโกนถามออกไปเหมือนกันครับ แต่มันกลับไม่มีเสียงพูดอะไรออกมาเลย ร่างกายก็ยังคงแข็งทื่อขยับเขยื้อนไปไหนไม่ได้อยู่เหมือนเดิม และเมื่อมองดูดีๆ พวกคนที่มายืนลายล้อมอยู่ข้างเตียงในตอนนี้ มันเป็นพวกที่มาเคาะประตูเรียกเมื่อตอนเย็นนี่นะ แล้วพวกเขาก็มาในห้องได้ยังไงกันล่ะ มายืนอยู่แบบนี้ต้องการอะไร ด้วยสภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้านั้น คุณบอลก็รู้แล้วล่ะครับว่าพวกเขาเหล่านี้ไม่น่าจะใช่คนแน่นอน เขารู้สึกกลัวจนแทบจะฉี่ราดออกมา น้ำหูน้ำตาไหลออกมาอย่างไม่อายใคร คิดอะไรไม่ออกแล้วล่ะตอนนั้น ได้แต่เรียกหาพ่อหาแม่ช่วยผมด้วย ผมยังไม่อยากตาย เทวดาเจ้าที่เจ้าทางช่วยผมด้วยนะครับ แล้วมันก็ดูเหมือนว่าคำพูดของคุณบอลนั้นมันจะได้ผลครับ เขาสามารถหลุดออกมาจากภวังค์จนขยับแข้งขยับขาได้ แล้วคนเหล่านั้นที่ยืนอยู่ข้างเตียงก็พากันหายไปไหนก็ไม่รู้ คุณบอลก็เลยตัดสินใจลุกพรวดขึ้นจากเตียง รีบวิ่งไปเก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋าอย่างลุกลี้ลุกลน มือไม้มันสั่นไปหมด วิ่งไปเปิดไฟ แต่มันกลับไม่มีไฟสว่างขึ้นมาเลยสักนิดเดียว เขาก็เลยได้เปิดไฟฉายจากมือถือ แต่ภาพที่ได้เห็นอยู่ตรงหน้านี้ทำไมห้องที่นอนอยู่มันถึงได้เก่าขนาดนี้ มีแต่ฝุ่นหยากไย่อยู่เต็มพื้นไปหมดเลย ประตูห้องน้ำมันก็จะหลุดไม่หลุดแหละ เห็นแบบนั้นใครมันจะอยู่ได้อีกแล้วครับ คุณบอลก็รีบวิ่งไปที่หน้าประตู แต่มันกลับเปิดไม่ออกก็เลยต้องถีบออกไปอย่างเต็มแรง พอประตูเปิดออกไปได้ มันก็ไม่มีไฟเปิดอยู่เลยสักดวงเดียว ดีที่ยังพอมีแสงจันทร์ส่องสว่างให้มองเห็น เขารีบวิ่งลงบันไดไป รีบออกจากห้องพักผีดุแห่งนี้ แล้วพอได้หันกลับไปดูอีกที คุณบอลก็ต้องแปลกใจเป็นอย่างมากเลยแล้วครับ คิดว่าทำไมมันถึงได้เก่าได้ขนาดนี้ มันไม่ใช่แล้ว แบบนี้ต้องเป็นตึกร้างอย่างแน่นอน เขาไม่สนอะไรอีกมันแล้วล่ะครับ รีบวิ่งเตลิดเปิดเปิงออกไปจากตรงนั้นแบบไม่คิดชีวิต จนวิ่งไปถึงบ้านพี่ที่เคยได้ไปนอนด้วย เมื่อพี่คนนั้นเปิดประตูออกมาได้เห็นสภาพของคุณบอลก็ไม่ได้พูดอะไร รีบดึงตัวของเขาเข้ามาในบ้าน แล้วก็บอกว่าตอนเช้าค่อยคุยกัน คืนนั้นกว่าที่คุณบอลจะข่มตาให้หลับได้ก็ต้องรอให้ตามันหลับไปเอง พอเช้าตื่นขึ้นมาก็เลยได้เล่าเรื่องทุกอย่างที่เจอเมื่อคืนให้กับพี่คนนั้นฟัง พี่คนนั้นก็เลยบอกว่าตึกนั้นมันเป็นตึกร้าง เคยถูกไฟไหม้มาก่อนเมื่อหลายปี จนได้มีคนตายเยอะแยะมากมายเข้าไปนอนได้ยังไง ที่คุณก้อยได้บอกนั้น มันจะอยู่อีกตึกหนึ่งที่อยู่ข้างๆกัน คุณบอลก็ได้แต่บอกว่า โอ้ยใครจะไปรู้ล่ะพี่ ว่ามันเป็นตึกร้าง และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด
เรื่องนี้เกิดขึ้นมาหลายปีแล้วครับ หมู่บ้านที่ผมอาศัยอยู่นั้น เป็นหมู่บ้านที่ห่างไกลจากแหล่งน้ำ ชาวบ้านจะมีอาชีพปลูกไร่ซะเป็นส่วนใหญ่ เพราะเป็นดินทราย ดังนั้นมองไปทางไหนจึงมีแต่ไร่อ้อยสุดลูกหูลูกตา พอเรียนจบม สาม ผมไม่ได้เรียนต่อ ต้องเดินทางไปหางานทำแถบๆจังหวัดที่มีโรงงานเยอะๆ เพราะว่าผมเบื่อไร่อ้อยไร่มันเต็มทน ส่งเงินมาให้พ่อแม่ใช้เอา ผมแทบไม่ได้กลับบ้านเลยสักครั้ง จนกระทั่งตอนที่อายุถึงเกณฑ์คัดเลือกทหาร ผมจึงได้กลับมาบ้าน พอกลับมาทั้งทีจับได้ใบดำ ก็ต้องไปดื่มฉลองกับเพื่อนๆสักหน่อย เพื่อนๆของผมห้าหกคน ไม่มีใครโชคร้ายจับได้ใบแดงสักคนเดียว จึงพากันดื่มฉลองทุกวันก็ว่าได้ วันนี้ไปดื่มบ้านเพื่อนคนนั้น วันนั้นไปดื่มบ้านเพื่อนคนนี้ เรียกได้ว่าเมาหัวราน้ำแทบทุกวัน จนพ่อกับแม่ไล่ให้ผมรีบกลับไปทำงานเลย จนกระทั่งวันหนึ่ง ที่ผมได้ไปดื่มบ้านเพื่อนคนหนึ่งที่อยู่หมู่บ้านไกลออกไปประมาณยี่สิบกิโลเมตรได้ พวกผมก็พากันไปตั้งแต่ช่วงบ่ายๆด้วยขี่มอเตอร์ไซค์ไปคนละคัน เพราะเพื่อนบางคนอาจจะมีธุระต้องกลับก่อนก็ได้ ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้นที่จะต้องกลับบ้านไปนอน เพราะพรุ่งนี้ต้องพาแม่ไปทำธุระในอำเภอ ถนนหนทางไปบ้านเจ้าเพื่อนคนนี้มันเปลี่ยนไปเยอะมากๆครับ สองข้างทางที่เมื่อก่อนจะมีแต่ไร่อ้อยไร่มันสำปะหลังปะปนกันอยู่บ้าง แต่ทุกวันนี้มันเปลี่ยนเป็นไร่อ้อยทั้งหมดแล้ว พวกผมก็พากันกินต้มไก่อกไก่อร่อยมากๆ แล้วยาปลาปิ้งพร้อมดื่มกินกันอย่างเต็มที่อิ่มหนำสำราญ กินไปก็พูดคุยหยอกล้อกันไปตามประสา ซึ่งแก๊งของผมนั้นยังไม่มีใครเอาเมียสักคน เพราะว่ายังติดเล่นนั่นเองเลยไม่อยากมีภาระ จนประมาณสี่ห้าทุ่ม ผมก็ขอตัวเพื่อนๆกลับก่อนพรุ่งนี้มีธุระว่ะ เพื่อนคนหนึ่งก็บอกกูกลับด้วยจะได้มีเพื่อนกลับด้วยกัน แต่เพื่อนเจ้าของบ้านมันกลับบอกว่า เฮ้ยไม่ต้องพากันกลับหรอกนอนบ้านกูนี่แหละพรุ่งนี้เช้าค่อยกลับก็ได้ มันไม่ได้ไกลกันขนาดนั้นหรอกขี่รถแป๊บเดียวก็ถึงบ้านแล้ว ผมก็ได้แต่บอกมันไป ไม่เป็นไรหรอกเพื่อนเดี๋ยวแม่ด่าเอา แกบอกให้กลับมานอนบ้านเลย เดี๋ยวเองจะไม่มาพาแม่ไปทำธุระ เพื่อนมันก็ไม่ได้เซาซีอะไรตามใจโตๆกันแล้ว แต่มันพูดขึ้นมาคำหนึ่งซึ่งมันสะกิดใจผมมากๆกูเตือนพวกมึงแล้วนะเว้ยอย่าหาว่ากูไม่บอกล่ะ เจออะไรไม่ต้องไปสนใจนะขี่ผ่านไปเลย หลังจากนั้น ผมก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกมา พร้อมกับเจ้าต้นมอเตอร์ไซค์คนละคัน แล้วบ้านนอกโคกนาแบบนี้แค่ทุ่มสองทุ่มชาวบ้านก็พากันปิดไฟนอนหมดแล้ว แล้วนี่สี่ห้าทุ่มไม่ต้องคิดเลยครับว่าจะมีใครเปิดไฟอยู่ แล้วถนนหนทางก็อย่าคิดว่าจะมีรถคันอื่นวิ่งสวนมาให้ได้เห็นสักคัน ดีที่เจ้าต้นมันกลับมาด้วย ไม่งั้นคงหลอนหลอนน่าดู บรรยากาศก็วังเวงน่ากลัวเหลือเกิน สองข้างทางก็มีแต่ต้นอ้อยสูงท่วมหัว พวกผมพากันขี่ไม่เร็วมากนัก เพราะถนนหนทางไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ เนื่องจากรถสิบล้อขนอ้อยมันวิ่งเยอะถนนก็เลยพังนั่นเอง ก็พากันคุยเล่นไปตลอดทาง ไร่อ้อยเยอะขนาดนี้หนูนาคงวิ่งกันวุ่นแน่ ผมชวนเจ้าต้นทีเล่นทีจริง วันหลังเรามาดักยิงหนูนาไปอบกินกันไหมวะคงจะเยอะน่าดู เจ้าต้นมันก็เห็นดีเห็นงามด้วยเดี๋ยววันหลังค่อยชวนให้พวกเพื่อนๆมายิงหนูกัน พวกผมก็ขี่กันไปเรื่อยๆมองวิวสองข้างทางซ้ายขวา ดูที่ดูทางไว้ที่จะมาดักยิงหนู แต่แล้วสายตาเจ้ากำของผม ก็ดันมองไปเห็นร่างของผู้หญิงคนหนึ่ง ผมยาวๆใส่เสื้อผ้าเหมือนกับคนมาตัดอ้อย กำลังนั่งยองๆเอามือกอดเข่าของตัวเองเอาไว้แน่น แสงไฟหน้ารถมอเตอร์ไซค์มันสาดส่องไปให้เห็นพอดี พวกผมพากันลืมสิ่งที่เพื่อนมันบอกไปเลยว่า เจออะไรไม่ต้องสนใจนะให้ขี่ผ่านไปได้เลย ผมก็รีบถามเจ้าต้นมันออกไป อะไรวะมานั่งทำอะไรคนเดียวดึกๆแบบนี้ เพื่อนมันก็บอกไม่รู้สิ กูว่าไม่น่าจะปกติแน่ คนบ้าอะไรจะมานั่งมืดๆคนเดียวดึกๆแบบนี้ได้ ซึ่งมันก็จริงอย่างที่เพื่อนมันบอกแหละครับ พวกผมก็เลยพากันขี่ผ่านผู้หญิงคนนั้นไปเลยไม่ได้สนใจ แต่ขี่มาได้ไม่ถึงสามร้อยเมตร แสงไฟจากหน้ารถ ก็ส่องให้เห็นผู้หญิงคนเดิม ใส่ชุดเดิมมานั่งอยู่ในลักษณะเดิมๆข้างหน้าพวกผม ห่างออกไปประมาณหนึ่งร้อยเมตรได้ ผมกับเจ้าต้นก็รีบจอดรถทันที ผมถามมันว่าเอาไงดีวะเพื่อน เจ้าต้นมันก็บอก แบบนี้กูว่าพวกเราเจอดีแล้วแหละ แต่ไม่เป็นไรต่างคนต่างอยู่ก็แล้วกัน ลุยเลยเพื่อนไม่ต้องไปสนใจทำเป็นไม่เห็นมันไม่มีอะไรหรอกผีก็แค่ภาพลวงตา เจ้าต้นมันพูดจบ ก็รีบบิดมอเตอร์ไซค์ออกไปทันทีโดยที่ไม่รอผม ผมก็ได้แต่บิดตามไอ้เพื่อนทรยศ มันถือโอกาสเล่นทีเผลอชิงออกตัวก่อน ผมขี่รถไป สายตาก็จ้องมองแต่ผู้หญิงคนนั้น ว่าเธอจะมีปฏิกิริยาอย่างไร จังหวะที่กำลังจะขี่พ้นตัวเธอไป จู่ๆ ผู้หญิงคนนั้นเธอก็เงยหน้าขึ้นมามองผมอย่างช้าๆสายตาของเธอนั้นมันช่างน่ากลัวบาดแทงหัวใจซะเหลือเกิน ผมรีบหันหน้ามามองทาง เห็นแสงไฟท้ายรถของเพื่อนไก่ลิฟ มันขี่ยังไงวะถึงได้ไปไกลขนาดนั้นแล้ว ผมก็ได้แต่รีบบิดตามมันไปห่างๆทันใดนั้นเอง แสงไฟหน้ารถก็ส่องให้เห็นอะไรบางอย่าง กำลังมายืนขวางถนนอยู่ตรงหน้า พอขี่เข้าไปใกล้ขึ้นใกล้ขึ้น สายตามองเห็นได้อย่างชัดเจน มันไม่ใช่ใครอื่นไกลที่ไหน แต่เป็นผู้หญิงคนนั้นนั่นเอง คราวนี้เธอไม่ได้นั่งอยู่ริมถนนเหมือนสองครั้งแรก เธอเล่นมายืนขวางหน้าผมเอาไว้แบบนี้ ถ้าเพื่อนๆได้เจออย่างผมจะทำยังไงดีครับ จะหยุดกลับหลังหรือว่าจะเลือกเดินหน้าต่อไปดี แต่ผมเลือกที่จะเดินหน้าไปต่อครับมันหยุดไม่ได้ เพราะหัวใจของผมมีกระทิงแดงเป็นไอดอล เป้าหมายมีไว้พุ่งชน เมื่อได้ตัดสินใจแบบนั้น ผมก็รีบบิดคันเร่งขึ้น ให้รถพุ่งทะยานออกไปหาเป้าหมาย ไม่หลบกูชนแน่ จะเป็นผีหรือว่าคนก็ช่าง ถ้าไม่อยากตายก็หลบไป รถของผมกำลังจะชนผู้หญิงคนนั้น เธอกลับหายวับไปต่อหน้าต่อตา คิดในใจด้วยความเป็นผู้ชนะ นึกว่าจะแน่ที่แท้ก็กว่าตายนี่หว่าอีผีกระจอกเอ้ย แต่แล้วทันใดนั้นเอง เบาะหลังมอเตอร์ไซค์ของผมมันกลับยวบลง เหมือนกับว่ามีคนนั่งซ้อนท้าย รถมันหนักขึ้นจนผิดปกติมากๆแบบนี้มันใช่เลย ผมไม่กล้าหันหลังกลับไปมอง ได้แต่นั่งขี่แบบตัวแข็งๆลดความเร็วลงอีก ความกล้าที่มีในใจเมื่อสักครู่เริ่มจะหายออกไปหมด สักพักมันก็เหมือนมีอะไรบางอย่าง มากอดที่เอวของผมเอาไว้แน่น แล้วก็มีเสียงของผู้หญิงคนหนึ่งกระซิบขึ้นมาข้างหู
ว่าไงจ๊ะรูปหล่อจะรีบไปไหน
มันเป็นเสียงพูดที่เย็นๆยันๆน่ากลัวยังไงก็ไม่รู้ ผมไม่รู้จะทำยังไงดีกลัวก็กลัว เจ้าต้นเพื่อนทรยศมันก็ขี่ห่างออกไปไกลแล้ว ไม่เห็นแม้กระทั่งไฟท้ายมอเตอร์ไซค์ ผมไม่รู้จะทำยังไง บวชก็ยังไม่เคยได้บวช จะสวดมนต์คาถาอะไรก็ไม่เคยรู้ แค่นะโมนะโมอย่างเดียวสั้นๆเท่านั้น ที่พอจะเคยได้ยินมาบ้าง ผมก็ได้แต่พูดอธิษฐานในใจออกไป โอ้ยคนสวยผมกลัวแล้วล่ะครับอย่ามาทำกับผมแบบนี้เลย ไปเถิดนะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำบุญไปให้ พูดจบ เธอคนนั้นก็พูดขึ้นมาคำหนึ่ง
อย่าลืมนะจ๊ะ
จากนั้น รถผมมันก็เบาหวิวขึ้นมาทันที ผมรับรู้ได้โดยไม่ต้องหันไปมอง ว่าผู้หญิงคนนั้นเธอคงจะไปแล้วอย่างแน่นอน รู้สึกโล่งใจ วิบากกรรมในคืนนี้คงจะหมดไปแล้ว ผมก็ค่อยขี่ไปจนถึงบ้าน พอเปิดประตูได้ก็รีบวิ่งขึ้นห้องนอนของตัวเองเอาผ้าห่มขึ้นมาคลุมโปง ตื่นเช้ามา ผมรีบไปเอาข้าวที่แม่นึ่งเอาไว้ ไปซื้อขนมมาใส่บาตร อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้กับผู้หญิงคนนั้น แม่ถึงกับแปลกใจ ร้อยวันพันปีไม่เห็นผมจะเคยใส่บาตรสักครั้งเดียว แต่ทำไมวันนี้ถึงได้ตื่นขึ้นมาใส่บาตรได้ ผมก็เลยเล่าเรื่องที่ได้เจอเมื่อคืนให้กับแม่ฟัง แม่ก็เลยเล่าอะไรให้ฟังบางอย่างว่า เคยได้ยินมาเหมือนกัน ว่าถนนเส้นนั้นน่ะ เคยมีผู้หญิงถูกวัยรุ่นขี้ยาในหมู่บ้านฉุดไปข่มขืนแล้วก็ฆ่าหมกไร่อ้อย วิญญาณของเธอเที่ยวหลอกเที่ยวหลอนผู้คนที่ใช้ถนนเส้นนั้นอยู่ตลอด แล้วใครบอกให้เองมาทางนั้นล่ะ แม่ผมเล่าให้ฟังแบบนั้น ผมไม่แปลกใจเลยล่ะครับทำไมถึงได้ถูกผีหลอกขนาดนี้ได้ และก็คิดได้ว่า มีหน้าละไอ้เพื่อนเจ้าของบ้านเมื่อคืน มันถึงไม่อยากให้ผมกลับมานอนบ้านนัก เพราะมันมีอะไรแบบนี้นั่นเอง โธ่ถ้ารู้แบบนี้ ผมก็คงจะเชื่อเพื่อนไปแล้ว และนี่ ก็คือเรื่องราว ทั้งหมด